PlayStation Vita สอง เริ่มแล้วนะครับกับตัวข่าวลือที่สื่อต่างประเทศอย่าง ดับเบิลยู ซี ซี F-Tax ได้มีการเขียนบทความที่เกี่ยวกับเครื่องเล่นเกมพกพาตัวใหม่ของ SONY ที่ชื่อว่า PlayStation Vita สอง ออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้กันแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเข้าไปดูรายละเอียดก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ แต่นี่ก็ต้องบอกนะครับว่ายังเป็นเพียงแค่การคาดการณ์หรือว่าข่าวลือที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้น ดังนั้นในตัวคลิปนี้เราก็มาชมอดีตความไฮเทคของเครื่องเล่นเกมพกพารุ่นเก่าอย่าง PSvita รุ่นแรกกันหน่อยดีกว่านะครับ เมื่อพูดว่าเป็นรุ่นแรกก็แสดงว่าผมเองก็ค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมั่นว่า PSvita สอง นั้นน่าจะออกมาในอนาคตอันใกล้นี้ และหากเพื่อนๆคนไหนจำกันได้ว่า PSvita รุ่นแรกนั้นก็เปิดตัวในช่วงเดือนธันวาคมวันที่ สิบเอ็ด ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก็เรียกว่าเกือบจะ สิบสาม ปีแล้วนะครับ กับในช่วงเวลานั้นที่ใครเห็นก็คงต้องทึ่งกับตัวหน้าจอที่มันมีความคมชัด ระบบเสียงที่ล้ำ การบังคับเล่นเกมแบบไจโรบนตัวหน้าจอขนาดเล็กที่พกพาสะดวก ระบบทัชแพดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แถมก็ยังมีตัวกล้องหน้าและหลังเข้ามาให้ด้วยอีก บวกกับตัวภาพกราฟิกของตัวเกมที่เรียกว่ามันเป็นระดับสูงเลยทีเดียวในช่วงเวลานั้น ก็ถือว่ามันเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาที่ยากจะหาใครต่อกรได้ในเรื่องของตัวสเปคการทำงานนะครับ แต่ท้ายสุดก็ต้องประกาศปิดตัวไปในปี สองพันสิบเก้า เรียกว่ามีอายุในตลาดเพียงประมาณ แปด ปี ซึ่งหากมองระยะเวลา แปด ปีกับเครื่องเล่นเกม ไม่ว่าจะคอนโซลหรือพกพา หรือจะเป็นฮาร์ดแวร์อะไรสักชิ้นหนึ่ง การอยู่ในตลาดได้ถึง แปด ปี ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่แปลกแต่อย่างใด แต่สำหรับตลาดเกมพกพาของ SONY นั้น ได้กลับสร้างความตกใจ ให้กับแฟนๆสายพกพาของแบรนด์นี้พอควร เพราะมันไม่เหมือนกับผลิตภัณฑ์อื่นๆทั่วไป ที่เมื่อมีอายุในตลาดที่ค่อนข้างจะนานนั้น ก็มักจะออกตัวสินค้าโมเดลรุ่นใหม่ออกมาสู่ตลาด ทดแทนรุ่นเก่า แต่มันคือการที่ SONY ประกาศออกมาเลยนะครับ ว่าจะไม่มีการสืบทอดเครื่องเล่นเกมพกพาตัวต่อไป เรียกว่าในช่วงนั้นเกมเมอร์หลายคนก็คงรู้สึกเสียดาย และก็หวังในใจลึกๆ ว่าทาง SONY จะกลับเข้ามาบุกตลาดเครื่องเล่นเกมพกพาในอนาคตต่อไป และมันก็มีหลากหลายสาเหตุในเวลานั้นออกมาต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวยอดขายเครื่อง PSvita ทั้งสองโมเดล ทั้งตัวรุ่นอ้วนหรือจะเป็นตัวรุ่นสลิม ที่มันมีตัวยอดขายที่เรียกว่าไม่เข้าเป้าในสายตาของ SONY ก็ได้ กับตัวยอดขายรวมๆกันแล้วเกือบเกือบ สิบหก ล้าน ถ้าถามว่าตัวเลขระดับนี้มันน้อยไหม ถ้าหากจะไปเทียบกับตลาดในฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล มันก็ยังมียอดขายที่มากกว่าของทาง Nintendo ซะด้วยซ้ำ หรือจะเป็นการมาของตลาดเกมฝั่งโมบายที่มาแรงในช่วงปลายของ Vita มันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง แต่ในเมื่อทาง SONY ตัดสินใจในเวลานั้นแล้วนะครับ มันก็คงห้ามอะไรไม่ได้ แต่ในมุมมองความเห็นของผม ในเวลานั้น ผมก็คงจะมองคล้ายๆ ในมุมมองตัวนี้ แต่มาในปี สอง พันยี่สิบสี่ นะครับ กับตัวมุมมองของผมเองที่มอง PS Vita ไว้ก็อาจจะต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเลยทีเดียว ที่หากดูองค์ประกอบหลายๆอย่างในยุคของการล่มสลาย PS Vita นั้น ก็คงจะเข้าใจ SONY ได้ว่าทำไมต้องเลือกวิธีแบบนั้น ใช่ไหมล่ะครับ เพราะในตัวยุคนั้นต้องบอกว่าการมาของ PlayStation สี่ เครื่องเล่นเกมคอนโซลของเขานั้น มันมาแรงแซงทางโค้งจริงๆ ที่เรียกว่าขายดีกันแบบระเบิดเถิดเทิง ประกอบกับตัวซอฟต์แวร์ด้านตัวเกมในยุค พี เอส สี่ มันก็สร้างรายได้มหาศาล ให้ทาง SONY อย่างเป็นกอบเป็นกำ เมื่อหันไปดูคู่แข่งในตลาดด้านคอนโซลด้วยอีก ในเวลานั้น แทนที่จะมีสองรายหลัก ให้ SONY ต้องพะว้าพะวง ก็เรียกว่าเหลือเพียงแค่ Nintendo เพียงรายเดียวก็ว่าได้ กับช่วงขณะนั้น มันจึงพอที่จะทำให้ SONY เอง ก็คงคิดว่าการจะเข็นหรือดัน PS Vita รุ่นใหม่ออกมาสานต่อ มันไม่น่าจะไปต่อได้แล้ว จึงได้มุ่งโฟกัสไปทางด้านฮาร์ดแวร์ ที่มีชื่อว่า PlayStation สี่ หรือจะเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวใหม่ ที่ชื่อว่า PlayStation ห้า ที่จะออกมาในอนาคตจะดีกว่า แต่เมื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดทั้งโลก อย่างตัวโรคระบาดโควิด สิบเก้า การล็อกดาวน์ การแยกตัวออกจากสถานที่อยู่อาศัย จากที่เคยเล่นเกมบนหน้าจอทีวีใหญ่ๆ หากคุณเป็นเหล่าเกมเมอร์ การที่จะแบกเครื่องเล่นเกมติดตัวไปด้วยซะทุกที่ มันก็คงไม่ใช่ทางออก ดังนั้นการเล่นเกมที่สะดวกและง่ายที่สุดช่วงที่โรคระบาดกำลังเกิดขึ้น ก็คือการเล่นเกมแบบในโหมดพกพา ถ้าเพื่อนๆจำกันได้กับตลาดเครื่องเล่นเกมพกพาอย่าง Nintendo Switch ในเวลานั้น ก็เรียกว่าในประเทศไทยของเรานั้น ขาดตลาดอย่างหนัก และมีราคาที่ถีบตัวอย่างบ้าระห่ำ แต่เพื่อนๆลองคิดสิ ถ้าหากในช่วงเวลานั้นมันมีเครื่องเล่นเกมพกพาที่ชื่อว่า PS Vita จะหนึ่งหรือสอง ที่ยังคงมีการทำตลาด และมีตัวเกมป้อนอยู่ล่ะครับ ผมก็เชื่อเลยนะครับ มันก็คงจะเป็นตัวเลือกในการเล่นเกมพกพาในยุคที่โควิดได้ระบาด ได้ดีไม่แพ้ Nintendo Switch เช่นกัน และตั้งแต่ในปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา การเติบโตของเทคโนโลยีตัวชิป ที่มันทั้งแรงและเล็กลงอย่างมาก กับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี เรียกว่าเปิดตลาดกันอย่างมากมายหลากหลายยี่ห้อ รวมถึงการมาของการเล่นเกมแบบบุฟเฟ่คุ้มๆ ของทาง Game Pass สิ่งนี้เองมันก็กระทบกับตัวรายได้ของ SONY ที่เคยวาดฝันไว้ ว่ามันจะมีความสวยหรูไว้เหมือนในยุค พี เอส สี่ กับตัวเครื่องเล่นเกม PlayStation ห้า ในวันนี้ กับการที่จะพึ่งพาการเล่นเกมบนตัวฮาร์ดแวร์คอนโซลอย่าง PlayStation ห้า เพียงอย่างเดียว มันก็คงจะไม่ใช่ทางออก และตัวสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ที่ผมได้กล่าวมานั้น มันก็ส่งผลกระทบกับตัวเม็ดเงินของตลาดวิดีโอเกมของทาง SONY อย่างชัดเจน และมันจะมีสิ่งใดล่ะ ที่จะเข้ามาชดเชย กับตัวรายได้ในส่วนของตัวกำไรนั้น การที่จะปั๊มเงินออกมา ได้อย่างรวดเร็ว นั่นก็คือการต้องป้อนตัวซอฟต์แวร์เกมที่เคยเป็น Exclusive ของทาง PlayStation ไปสู่บนแพลตฟอร์มอื่นๆ ถ้าเราลองมองดูกับตัวเกมในเวอร์ชัน PlayStation ห้า ที่เล่นได้แค่บนเฉพาะตัวเครื่อง PlayStation ห้า ในระยะช่วงเวลา สาม ปีมานี้ ก็มีหลายเกมเลยทีเดียว ที่ port เข้าสู่ตัวระบบ พี ซี ให้เห็นกันแล้ว แต่มันอาจจะยังคงไม่พอกับวันที่มีคู่แข่งตลาดเกมพกพากับฝั่ง พี ซี จะในปีนี้หรือปีต่อๆไป และมันก็พร้อมที่จะเข้ามาแบ่งรายได้ของ SONY หรือจะเป็นการดึงฐานลูกค้าออกจากตัวระบบของ PlayStation Network เลยก็ได้เช่นกัน ซึ่งถ้าหากทาง SONY หันกลับมามองที่ตัวเอง ที่พวกเขานั้นก็มีตัวประสบการณ์ และองค์ความรู้ต่างๆ ที่เคยอยู่ในตลาดเกมพกพามาอย่างยาวนาน การจะปล่อยให้ทิ้งร้างกับตลาดเกมพกพา จะให้มันเป็นแบบนั้นเหรอ มันก็คงจะไม่ใช่ และตัวสัญญาณที่กำลังจะบอกเพื่อนๆในวันนี้ว่า SONY จะกลับมาสร้างความคึกคักในตลาดเกมพกพา มันก็คงจะใกล้เข้ามาถึงแล้ว นั่นก็คือการปล่อยตัวฮาร์ดแวร์ Remote Play หรือการเล่นเกมแบบสตรีมมิ่งที่มีชื่อว่า PlayStation Portal ก็เป็นได้ และนี่ก็เป็นมุมมองของผมนะครับ ที่มองไว้ว่า PSVita สอง มันอาจจะกลับมาในชื่อใหม่ และสามารถเล่นเกม PlayStation สี่ และ PlayStation ห้า ในเวลาอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าได้เช่นกัน เหมือนกับบทความที่ทาง ดับเบิลยู ซี ซี เอฟ Tax ได้เขียนเอาไว้ในวันนี้ และเพื่อนๆล่ะครับ มองว่าเครื่องเล่นเกมพกพาของ SONY มันถึงเวลาแล้วหรือไม่ ที่จะออกมาสู่ตลาด เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ